สวัสดีครับ วันนี้ช่องทำมาหากินนะครับ ขอนำเสนอ งานเกษตรนะครับ วันนี้ ไม่ใช่สวนไกลหรือไกลนะครับ เป็นสวนของผมเองนะครับสวนอินทผลัมเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีหลาย ๆ ต้นนะฮะตอนนี้ขุดขายเกือบหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ต้นนะครับ ด้านหลังแล้วก็เพิ่งปลูกใหม่นะครับ เป็น สายพันธุ์ โคเนซี่แล้วก็ ฟูเดลี่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ยังมี สายพันธุ์อัมเอสดาฮานฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็บาฮีอยู่ด้านหลังนู้นนะฮะที่ยังมีอยู่นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีพื้นที่ที่อยู่ ที่บ้านไหนจำกัดนะครับ เราก็เลยเลือกปลูกอินทผลัมนะครับ ซึ่ง อินทผลัมเนี่ยก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่หลาย ๆ คน เพิ่งจะรู้จักหรือบางท่านบางท่านเนี่ยยังไม่รู้จักเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้นำเสนอ ต้นนี้นะครับ หลาย ๆ ท่าน อาจจะเคยได้ลิ้มลอง บางท่านก็ยังไม่เคยลิ้มลองนะครับ ต้นนี้เป็น สายพันธุ์จากเพาะเมล็ดนะครับ เป็นสายพันธุ์ฮายานี่นะครับฮายานี่ถ้าต้นแม่เขาเลยเนี่ยจะมีผลสีแดงนะครับ แดงยาวเหมือนโคเนซี่นะครับ แต่ว่า ผมได้มาปลูกเนี่ยจำนวนสองต้น ซึ่งปรากฏว่าได้ตัวเมียเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งต้น รสชาติก็ออกจะเหมือนเหมือนเหมือนสาลี่นะครับ แล้วก็หวานกรอบนะครับ ตัวนี้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ขยายพันธุ์นะครับ ปลูกเพิ่มเติมไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไว้คัดเลือกสายพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความชอบนะครับสำหรับคนที่ปลูกอินทผลัมบางครั้งที่เรา อาอยากจะได้พันธุ์เนื้อเยื่อต้นหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาท อาจจะไม่ไหวหรืออาจจะมีตังค์แต่ว่าเราอยากจะลองปลูกเพื่อให้มันเห็นว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า วันนี้นะครับ พื้นที่ของผมเนี่ยตรงนี้เนี่ย จะมีต้นเพาะเมล็ดเนี่ยหนึ่งต้นคือต้นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฮยานี่เหมือนกัน แต่ว่า รกๆหน่อยนะครับ ยังไม่รู้เพศหน่อออกมาเยอะเลยนะครับ ยังไม่รู้เพศด้วงเจาะหลายครั้งมากแล้วฮะตอนนี้รอดแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ แต่ออกเป็นตัวเมียนะครับหนึ่งต้นรสชาติถือว่าดีนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นสุดนะฮะเป็น เป็นเนื้อเยื่อนะครับ บาฮีจากแลบ ดี พี ดี นะครับที่ยังยังอยู่อยู่นะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ส่วนข้างหลังนะฮะข้างหลังก็จะมี ไอตัวที่ใส่ถุงปุ๋ยอยู่นะครับ เป็นบาฮีจาก แลบ ยู เอ อี นะครับที่เหลือไว้หนึ่งต้นนะครับล็อตนี้ที่มาเนี่ยมาสามต้นด้วงกินไปสองครับเหลือหนึ่ง อ่ะเรามาคุยกันเรื่องของต้นนี้นะครับต้นนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ ฮายานี่ซึ่งลูกออกมานะครับจะแดงๆนะครับซึ่งหลายๆท่าน อาจจะงงและสงสัยว่าทำไมมันเป็นลูกแบบนี้นะครับถามว่าใหญ่ไหมลูกจริงๆอะครับถือว่าใหญ่มากนะครับถือว่าใหญ่มากดูที่มือผมนะครับดูที่มือผมนะฮะใหญ่มากนะครับ ซึ่งต้นนี้เนี่ยผมก็ ให้ปุ๋ยยังไม่สมบูรณ์นะครับให้บ้างไม่ให้บ้างเนื่องจากไม่ค่อยได้อยู่นะครับน้ำก็รดบ้างไม่รดบ้างนะครับแต่ก็ยังยังพอได้กินได้ทานนะครับซึ่ง ลูกก็ถือว่าจะขี้เรหน่อยนะครับขี้เรหน่อยดูนะครับดูดูลูกนี้นะครับลูกนี้นะครับ นี่นะฮะ ลูกนี้นะครับแดงๆอย่างนี้นะครับจะขี้เรหน่อยเดี๋ยวผมจะลองกัดให้ดูนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะฮะ นี่คือ เนื้อของเขานะครับ ความหนาของเนื้อเขาเนี่ย จะหนาพอสมควรแต่หวานนะครับ ต้นนี้จะเป็นหวานธรรมชาติมาก แล้วก็เป็นต้นที่ ผมประทับใจมากกว่าเนื้อเยื่อนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นธรรมชาติของความหวานที่ ที่เรา ชอบไม่ต้องหวานจี๊ดเลยแต่หวานถือว่าหวานนะครับไม่มีฝาด ทีนี้เนี่ย มาดูว่า ต้นพวกนี้ถ้าหลายๆคนเขาขายเนี่ยเขาขายกิโลเท่าไหร่ เนื้อเยื่ออยู่ด้านหลังผมขายเมื่อวานก่อนกิโลละห้าร้อยครับ ห้าร้อยแต่ว่าตอนนี้ก็สุกไม่ทัน สุกไม่ทันก็เก็บได้ วันหนึ่งไม่กี่กิโลนะครับไม่พอกัน ต้นนี้ หากใครหลักอยากลองนะครับ แต่ผมจะเด็ดให้เป็นลูกๆนะครับ กิโลหนึ่งห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยแต่ว่าหลังจากเก็บ ไปแล้วเด็ดไปแล้วห้ามเก็บไว้เกินสองวันนะครับเพราะว่ามันจะ มันจะ เหี่ยวเร็ว ต้นนี้บอกเลยว่าเหี่ยวเร็วแต่ความหวานเนี่ยเก็บที่ต้นนะครับหวานกรอบอร่อยมาก แล้วก็ ท่านใดที่อยากได้ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ไซส์นี้นะครับผมปลูกปลูกเกือบหมดแล้วนะครับเหลืออยู่สิบห้าต้น จากการเพาะเมื่อปีที่แล้ว เหลืออยู่สิบห้าต้นพร้อมปลูกได้เลย ใครที่ต้องการนะครับก็ สั่งได้นะครับผมมีแค่สิบห้าต้น ต้นละเท่าไหร่ดีครับ ต้นละสามร้อยห้าสิบนะครับมารับเองมีแค่สิบห้าต้นนะครับ ที่เหลือก็ประมาณ สามสี่ ต้นเอาไว้ซ่อมนะครับสำหรับต้นที่ปลูกไปแล้วกลัวมันตายบ้างก็ อยากฝากนะครับ มีที่น้อยๆ เราก็ลองมาปลูกดูนะครับอินทผลัม เป็นเรื่องที่ อนาคตอาจจะ ได้กินกิโลละร้อยสองร้อยไม่รู้นะครับเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย ปลูกแล้วผลผลิตออกมาไม่เหมือนกันบางคนปลูกเยอะอาจจะได้เยอะแต่ว่าผลรสชาติออกมาผลผลิตออกมาอาจจะไม่ใช่ก็ได้บางคนปลูกน้อยๆหนึ่งไร่ยี่สิบต้นสามสิบต้นถ้าเป็นเนื้อเยื่อ ตีเฉลี่ยต้นละหนึ่งร้อยกิโลกิโลละหนึ่งร้อยบาทต้นละ หนึ่งหมื่น หนึ่งไร่ปลูกได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต้นก็จะเท่ากับ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทหักค่าใช้จ่ายไปเลยครับครึ่งหนึ่ง แสนแสนหนึ่งหรือว่าแสนห้าเรายังเหลือ รายได้นะครับหนึ่งไร่เนี่ย แสนกว่าบาทถามว่าทำนาดีไหมดีครับแต่ทำกี่ปีถึงจะได้เงินแสนลองมาพิจารณาดูนะครับกับต้นอินทผลัมไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับก็ลองศึกษาหาความรู้ดูสำหรับช่องทำมาหากินนะครับขอแนะนำนะครับวันนี้กับอินทผลัม ฮายานี่เพาะเมล็ดนะครับต้นนี้ครับที่สวนเพิ่มพูนทรัพย์นะครับสำหรับวันนี้ท่านใดที่สนใจก็กริ้งกรังมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ